สวัสดี <coughs> นี่ก็สำลักเรามาอยู่กับ A Boss and a Baby A Boss and Baby หรือ Babe
And the Babe
and a Babe not baby right
ใช่แก
โอเค and a Babe ก็คือ Boss and a Babe ก็คือ ชอกะเช คู่กันคืออะไรว่าชอกะเช
คู่กัน ไม่รู้หมายถึงคนหนึ่งชื่อชอคนหนึ่งชื่อเชป่ะแล้วกันโอ๊ย
รู้จักแต่ชอเชอ คนหนึ่งชื่อเช ไม่รู้ อ่ะเราไปดูด้วยกันนะครับกับ trailer ซึ่งนี้ตรงนี้เป็นหนึ่งกระแสอยู่พักหนึงเหมือนกันในโลกออนไลน์ว่ามีคนดูเรื่องนี้เยอะเหมือนกัน เราไปดูด้วยกันนะครับผม ไปฮะ น่าจะเป็น feel เด็กฝึกงานกับหัวหน้า
สดชื่นดีนะครับ
สูดอากาศให้เต็มปอดนะบอส ไปสูดแบบนี้ที่กรุงเทพอ่ะสำลักควันตาย
ทำไมมอไซค์สายจังนะลูก อะไรอ่ะ
สนุกกว่าเล่นไวกิ้งนะบอส
น้องน่ารักออก อ๋อฝึกงาน
สวัสดีครับ เชครับ
เจ๊หาคนซื้อกาแฟใช่ปะให้เชนไปซื้อดิ
Extra Ice White Mocha Non Fat Milk No Syrup
แต่ผมก็ไม่ได้สั่ง แล้วผมก็ไม่ทานวิปครีมด้วย
คนบ้าอะไรกินกาแฟโคตรยาก บอส
สวัสดีครับ ผมให้โจทย์ไปว่ายังไงนะ ไม่ทราบว่าคุณจำไม่ได้หรือว่าคุณไม่ได้ยินที่ผมบอกครับ และอีกอย่างอะผมว่าทั้งหมดที่คุณพูดมาเนี่ยมันยังดูอ่อนปวกเปียก
แล้วทำไมไม่ใส่ side mission ล่ะครับ
ฮะ
ไม่เคยมีใครย่อย้อนคำพูดผมมาขนาดนี้นะ
ก็บอสดุแบบนี้ไงครับ ผมมาอยากให้บอสลองออกจากกรอบอะไรเดิมๆอะครับ การสร้างเกมอ่ะมันเหมือนการทำอาหารนะครับบอส
ฮะบริษัทผลิตเกมเหรอ
ถ้าบอสไม่รู้จักวัตถุดิบหลายๆอย่างอ่ะ บอสก็จะไม่รู้ว่าควรเอาอะไรมาใส่อะไร
คุณจะพาผมไปเที่ยวด้วยซากเหล็กคันนี้เนี่ยนะ
ไปบอส
ทำไมผมถึงไม่มีอาวุธเลยอะเชน
ดูสดใสดีเหมือนกันนะ
พอดีผมเอาขนมจากโรงแรมมาฝากครับ คุณตาบวมอะ
โอ้ยตาบวมจริงด้วยบอส
เดี๋ยวไปพักที่ห้องผมก่อน
อืม
นี่คุณกำลังทำให้ผมเสียนิสัยนะ ถ้าผมไม่ได้คุยกับคุณ ผมจะไม่มีทางนอนหลับ คุณลืมไปแล้วเหรอว่าคุณกำลังเปิดกล้องอยู่อะ
ไม่ลืมไม่ลืม
เอ้า
ฮะ
ตั้งแต่เลิกกันไปเนี่ย ไม่มีใครทำให้ยูยิ้มได้เลยเหรอ
ไม่เคยกินบะหมี่อร่อยขนาดนี้มาก่อนใช่ไหมล่ะ ฉันคงจะโชคดี กว่าใครเธอเป็นคนที่ฉัน
จีบอยู่เหรอ
พอมีเธอแล้วได้ตอบดี
ผมอยากอยู่กับคุณตลอดเวลาเลยอะได้ทำอะไรบ้าๆตามที่คุณบอก
เธอเปรียบเหมือนพี่สาว
คนที่ยอมเปลี่ยน
โอ้
อุ้ย
ตัวเพื่อใครสักคนขนาดเนี้ยคือแฟนกัน
เจ้าของบริษัทกับเด็กฝึกงานจะเป็นไปได้ไงวะ
เธอคงไม่ได้อีกแล้วมีเธอนี่แหละดี
หน้าเหมือนอินเลยเมื่อกี้
อ๋อเออจริง
ผมขอจูบคุณได้ไหม น้องตอบว่าไงครับ ได้ครับ มาเลย มาจูบ
โอ้เสียง
จูจับมากเลยอะ
แต่ว่าบอสก็ต้องชื่อ ชอเหรอ
ชอเหรอ
หรอบอสจะชื่อชอเลยเหรอ คนอะไรชื่อชอ
เอ้า ชอแบบฝรั่ง
ชอชอนก็มี
ไม่มันมีทั้งชอแล้วก็ทั้งชอย ด้วย
I never had heard Shaw before อยู่ดีก็อินแอบอินนิดนึงเพราะตอนนี้มีเด็กฝึกงานอยู่ที่บริษัทเต็มไปหมดเลย
เออ เอาเหรอ intern ใช่ไหมน้อง intern
เออเดินโยเยะไปหมดใช่
น้อง intern กับการซื้อกาแฟและซีล็อกเป็นของคู่กัน
ไม่มีเออ
ไม่หมายถึงสมัยก่อนอะนะ
อ๋อจริงเหรอ
เออแต่ว่าตอนที่เราทำ intern ตอนที่เราไป intern คือตอนนั้นทำงานจริงๆเลยเหมือนเขาขาดคนพอดี <laughs> ฉันเลยเป็นแรงงานของเขา
intern ของผมก็คือทำงานเสร็จตั้งแต่เที่ยงอ่ะพอไม่มีอะไรทำแล้ว
เอาเหรอ
เพราะเขาบอกที่ให้ไปอ่ะให้ทำทำสัปดาห์นะมาทำทำไมวันเดียวค่อยๆทำก็ได้ไม่ต้องรีบบอกเอา
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เด็ก
งงไปหมด
ไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรอะ energy เยอะไฟล้นแล้วก็
อืม
เหมือนแบบ ชอบในการ challenge
ได้ทำอ่า
อืมชอบที่ได้
ใช่
challenge ตัวเอง
ไม่เหมือนกับคนรุ่นก่อน
แต่ก็ อ่ะดูท่าทางก็น่าจะเป็น feel good
ใช่ซีรีส์ feel good เพราะดูแล้วดูโบ๊ะบะพอสมควร
แต่ว่าเป็น feel good ในอีกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอีก environment หนึ่งเป็น environment ของคนที่โตขึ้นมานิดนึง
นะของ Office Worker อือหือ
มันก็จะเป็นความแบบวายป่วงของการทำงานในออฟฟิศยิ่งถ้าเกิดแบบเป็นออฟฟิศที่แบบสนิทสนิทกันหรือเป็นแผนกที่สนิทกันโอ้สนุก
อืมอืม แต่ในหัวนี้ต้องมีแล้วนะมันจะต้องมีพวกแก๊งแบบแก๊งเมามอยอ่ะหนึ่งแก๊งโชว์ในออฟฟิศมันต้องมีโชว์แก๊งเมามอยแก๊งใส่ร้ายแก๊งฝั่งคนดีฝั่ง
มันคงไม่ขนาดนั้นไม่รู้แต่ดูจากอันนี้เราก็น่าจะแบบ เป็นอารมณ์ไม่รู้สิ
เออ แต่ผมรู้สึกว่าน่าจะมี moment ของอดีตของบอสด้วยนิดนึงนะในความรู้สึกเพราะมันมีบอกเลยนะตั้งแต่เลิกมาสักไม่มีใครทำให้ยิ้มได้เลยอะไรเงี้ย
อ่ะอ่ะ คือซัม เออซัมฮาวเขาคงมีอะไรในใจมาก่อนหน้านี้แล้วก็ทำให้ดูกลายเป็นคนแบบ
อ่าใช่ อืม
เย็นเย็นดูเป็นคนนิ่งๆอะไรเงี้ยมันก็คงมีปมอะไรสักอย่างในอดีตแหละ
อืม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  ที่เราไม่รู้
เออ
เราก็มารอดูกัน
แต่ก็น่ารักดีน่ารักดี
ก็เป็นซีรีส์ที่แบบว่า
แต่รู้สึกว่า makeup แน่นแน่นไปหน่อย
ดูเรื่อยๆ <laughs> มีครับนะ
ขอโทษเออ makeup แน่นไปนิดนึงคือ
ดูเต็มไปหน่อยหนึ่งอะใช่ไหม
เออในฉากบางฉากที่แบบ
ไม่ต้องเป็นหน้าเต็มขนาดนี้นะ moment ตรงนี้ก็ได้
อืมอืมอืมถูกถูกถูกแต่ก็ไม่รู้เราไม่รู้บริบทเดี๋ยวเราขอดูก่อน
<laughs> อะไรอย่างนี้ ใช่ใช่ใช่พอนี้มันแค่ trailer จริงๆเขาถ่ายก่อนที่จะถ่ายซีรีส์จริงด้วยซ้ำเนี่ยบางทีอะ
อ่าจริง
อาจจะมีการ re ใหม่ด้วยซ้ำอะไรเงี้ยถ้ามาทำอ่ะเดี๋ยวก็ลองดูแล้วกันว่าเราจะมีโอกาสได้ทำเรื่องนี้ไหมนะครับผมไว้เจอกันเรื่องอื่น
ใช่ใช่ ยิ้มแห้ง <laughs> บ๊ายบาย
บ๊ายบาย